สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly ก็อยู่กันนะคะในคลิปแบบ random กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะไปส่องจิตส่องใจเขาคนนั้นกันนะคะว่าวันนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไหมถ้าคิดนะคะคิดเรื่องอะไรมาไปดูกันเลยจ้าอ่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอ5ใบค่ะ ขอดูก่อนนะคะว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไหมนะขอ5ใบค่ะ ใบแรกนะคะ The Emperor นะ2ดาบ1ถ้วยนะคะ8ถ้วยนะคะแล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะใต้สำรับนะคะเป็น Temperance แม่หมอมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะพลังงานส่วนใหญ่นะคะคุณและเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ริเริ่มอะไรเลยสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวคุณตอนนี้นะคะนั่นก็คือเขากำลังสับสนใจวุ่นวายใจคิดว่าจะไปทำความรู้จักกับคุณยังไงคิดว่าจะเข้าหาคุณยังไงจะคบคุณยังไงจะคุยกับคุณเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขาว้าวุ่นไปหมดเลยอะทั้งใจเลยอะแล้วแบบ เขาก็แบบว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะทำเป็นนิ่งดีทำเป็นเฉยดีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คืออยากจะบอกว่าเขามีคุณทั้งใจเลยนะแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังเหมือนไม่ได้เริ่มไม่ได้แบบไปไกลอะไรมากเท่าไหร่เงี้ยบางคนอาจจะยังไม่มีสถานะกันแต่ว่าแค่แบบมาทำความรู้จักกันเพิ่งรู้จักกันเพิ่งเริ่มคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวคุณนั่นก็คือนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปนะไม่รู้จะทำตัวยังไงสับสนใจเหลือเกินอยากรู้จักคุณให้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ มีความรู้สึกแบบ ยังคงเกรงอ่ะเหมือนเขาเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเขายังคงเกรงยังคงเหมือนทำตัวไม่ถูกเวลาเจอคุณทีไรก็ได้แต่นิ่งก็ได้แต่เงียบอะไรแบบเนี้ยทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่า จะทำตัวยังไงเวลาเผชิญหน้ากับคุณอะไรเงี้ยบางครั้งถ้าเขาเผลอนิ่งถ้าเขาเผลอทำเหมือนไม่สนใจอะไรคุณนะเขาต้องขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความคิดที่นึกถึงคุณแบบนี้ด้วยค่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาว Random นี้นะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้นะคะนะโอเคแล้วไว้มาพูดมาคุยกันมาปรึกษากันได้จากวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมากันแบบง่ายๆแต่ได้ใจความกันอีกเช่นเคยนะคะตามคอนเซปต์ช่องเราไม่มีเว่นเวอร์นะคะก็คือคำถามไหนแล้วก็คือโชะเปิดไปเลยนะคะไม่ได้มีเว่นเวอร์ไม่ได้มีอะไรนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะวันนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ